ดีค่ะทุกคนพบกับเทศกาลปีใหม่นะวันนี้มีคือจุดพลุที่บ้านบ้างซึ่งตอนนี้หายไปหมดแล้ว ไหน นี่ทุกคนก็สวยเลยแต่ว่าเราไม่จุดนะคะเดี๋ยวมันจะ
ของพี่เกดไม่ค่อยสวย
มันจะอันตรายด้วย อันนี้สวยมากเลยค่ะทุกคนโคตรสวยเลยทุกคนจุดจุดตลอดเวลาจนเหนื่อยหมดแล้วล่ะเริ่มเหนื่อยละ โอ้โหปิ้งปังปิ้งปังกันใหญ่เลยทุกคน โอ้ย ทางไหนเป็นทางไหนเนี่ย ทางนี้มีเก๊กเขา จุดปะนะ มันมีแต่เสียงอะมันมีแต่เสียงบางอันก็มีบลู โอ้โหฟ้าแลบเลย ฟ้าแลบเลย ไหนแล้วล่ะ เนี่ยฟ้ามันฝนจะตกแล้วเนี่ย ฝนมันจะตกตอนนี้หายไปไหนกันหมดละ นั่นนั่นนั่นเขาจะจุดไหม ไอ้สีเหลืองๆอะทุกคน
บ้านพี่เกดไม่สวยไปพี่พูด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 ไม่ work อะ
ลูกถ่ายคลิปลง ยูทูบ อีก
ไป
ตอนนี้ก็หมดเรียบร้อยแล้ว หมดแล้วใช่ไหมแต่ว่าเขายังจุดอยู่ ปีใหม่อื่นค่อยมาจุดนะคะโอ้โหฝาโลงเลย
ลูกถั่วบนท้องฟ้ามันจะเป็นแบบว่าแป๊บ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 เลย
เนี่ย นี่อันนี้ก็คือมุมบ้านเรานะคะ โอ้ย
มันไม่เป็นประกายเหมือนทางนี้มันมีแต่เสียงอ่ะ
เออนั่นแหละ
ถ้าพี่เก๊กมีแต่เสียงแต่ว่าไม่สวย
<laughs> นั่นแหละ ดูบรรยากาศบ้านเราสวยมาก <laughs> เราไม่รู้จะแต่งยังไงนะทุกคน ถ้าใครคอมเมนต์ว่าสวยก็สวยนะคะถ้าใครคอมเมนต์ว่าไม่สวยก็โอเคโอเค นั่นยังตั้งกันหมดเลย เนี่ยบ้านนี้เขาจุดกันนะคะแล้วเราจะลองมาถ่ายขนาดนี้โอ้โห แล้ว แล้วใครจะถ่ายนะคะ โอ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยเมื่อกี้โคตรสวยเลยอันนี้ก็มี เอ๊ะตรงไหน ตรงนี้ก็มีค่ะทุกคน รีบไปดูตรงนี้ก่อนนะคะมันตรงนี้มันสวยค่ะ โอ้ยโคตรสวยเลยตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มีโอ้ โคตรสนุกเลยทุกคนโคตรสนุกเลยโอ้ มีทุกตอนเลย มีทุกตอนเลยค่ะ ไอ้นู่นก็มี ไอ้นู่นก็มีไอ้นู่นก็มี ไอ้ทางนู้นก็มี โอ้เดิน เหนื่อยมาก บอกเลยเหนื่อยมาก สวยเขาจะ เขาสวยเลยทุกคนโอ้ โอ้ สวยมาก มันมีอีกไหมไม่มีแล้วมึง ตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่มีแล้ว มันต้องมีเสียงดังปุ๊บบังนะมันจะมี ประทัดไฟอยู่สองแบบนะคะทุกคนแบบแรกก็จะเป็นแบบที่ ไม่มีประกายไฟส่วน โอ้ตรงนี้ตรงนี้ก็สวยเลยเมื่อกี้ถ่ายไม่ค่อยทันนะคะเพราะว่ามันมีหลายจุดเลยค่ะ เมื่อกี้มันแล้วก็มันจะมีประกายไฟอันนี้ต้องต้องถ่ายนะสวยดี เนี่ยได้ยินเสียงปังๆเมื่อกี้เขา โอ้โห จุดกันเต็มค่ะโอ้โหฟ้าร้องเลยอะ ฟ้าร้องโคตรเลย โอ้ สวย โอ้โห จุดตรงไหนบ้างอีกเนี่ย โอ้ยบ้านเรา บ้านเราจะไฟไหม้ก่อนก็คือประทัดไฟอันตรายนิดนึงนะคะมันเวลาประเกลไฟมามามาจบตรงไหนบางทีมันจะไฟไหม้บ้านนะทุกคนหรือบ้านเป็นรูได้ อย่าลืมใส่หมวกตอนออกมาข้างนอกด้วยนะคะน้ำค้างมันจะตก ตอนนี้ก็นานละไม่เจอแล้วเนี่ย ไม่เฮ้ยอ้า อ้า โอ้สวยมาก โอ้ยไม่รู้พูดเสียงดังไหมคะทุกคนต้องเปิดเสียงให้ดังๆนะคะ เรา เราเป็นคนเพิ่งเปิดคลิปค่ะเสียงไม่ค่อยดังค่ะ ตอนนี้ก็ต้องขอลาคลิปนี้ไปก่อนนะคะขอลาคลิปนี้ไปนี่โอ้ยเสีย เป็นไงทุกคนโอ้พาลองเลยจ้า ต้องขอลาคลิปนี้ไปก่อนนะทุกคนเพราะตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เสียงเยอะเกินเสียงเยอะเสียงเยอะอันนี้ก็ แนะนำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  จะจุดไหมไหม ไป พอแล้ว ไหนอะ เฮ้ยอันนี้ โอ้ ไอ้ทันใจเว้ยทันใจทันใจอันนี้ จุดไหมอันนี้มันมีแค่เสียงทุกคน โคตรทันใจเลยทุกคนตรงนี้ก็ต้องขอลาคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้าสุขสันต์วันปีใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุข